มื้อนั้น ไปซื้อมากินแล้วบัดนี้
ตอนนี้ยายยายกำลังเว้าอั่นเรื่องอั่นพ่อใหญ่ป่วยพ่อใหญ่เลาป่วยเป็นโรคอิหยังนะแม่อั่นตอนแรกน่ะ
เส้นเลือดหัวใจตีบ
เส้นเลือดหัวใจตีบเนาะ
เออพอเส้นเลือดหัวใจตีบแล้วก็มาอั่น หมอเขาก็ว่า อั่นบ่เลือดเลือดจาง
บ่มื้อมื้อแรกแหมมื้อมื้อแรกที่เลาเป็นน่ะเลาเป็นจั่งใด
เลาแน่นหน้าเอิก
อืม
แน่นหน้าเอิก หายใจบ่อิ่มหายใจบ่สะดวก
อืม
ก็โทรเอิ้นนั่น รถบ้านเรามาเอาไป
อืม
ไปฮอดโรงบาลเพิ่นก็ฉีดยาละลายลิ่มเลือดให้
อืม
บัดทีนี้ไปเบิ่ง นอนพักเบิ่งอาการอยู่ จักโมงเขาส่งเจ้าเฒ่า
บ่แม่น
ทุ่ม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 หนึ่งติฮึ เออ
ประมาณนั้นมั้งเพราะว่า
เออ
หนูมื้อนั้นมื้อนั้นหนูก็อั่นเตรียมตัวสิไปงานศพเด็กน้อยอยู่ในเซลล์แล้วทีนี้หนูก็อั่น
อืม อัน
ออก คือเปลี่ยนชุดกลับมาแล้วก็แล้วออกจากออกจากห้องมันบ่ายกว่ามันบ่ายโมง
อืม
บ่ายสองหรือบ่ายสามหนูมาน่ะหนูมาถึงโคราชห้าทุ่มห้าห้าทุ่ม
อืม
ตอนนั้นน่ะ
บัดนี้ ฝนก็ตกเด้
อืม
อีตุ้ยเลิกโรงเรียนพอดีเงาะก็ขี่รถไปเปียกเบิดอีตุ้ยน่ะ แม่ก็เอิ้นแม่ยายลีไปนำ แม่ยายลีก็ไปอีโอก็บ่ทันฮอดบัดเนี่ย พอนั่นแล้ว แม่ยายลีไปยื่นบัตรก่อนเขาก็เอิ้นถามหาญาติเด้ พ่อใหญ่เข้าไปเขาถามว่าสิให้ฉีดยาบ่ฉีดยาละลายลิ่มเลือด
อืม
พ่อใหญ่ก็ว่าให้เขาฉีด
อืม
พอเขาฉีดแม่ก็ส่องเบิ่งส่องส่องก็เห็นอยู่บัดนี้ พออีตุ้ยไปขี่รถไปเปียกๆนะเงาะอะ ก็ฟังฟังเขาเอิ้นอีโอเข้าไปก็ฟังเขาเว้าบอกอันนั้นอันนี้พอทุ่มกว่าๆเขาก็ว่าส่งมหาราช
อืม
ส่งมหาราชบัดนี้ พอสิส่งมหาราชก็หาคนไปนำก็บ่มีนะ อีตุ้ยเงาะก็ เทิงเปียกทั้งนั้นไปนำแม่
อืม
ไปนำแม่จอดรถทิ้งไว้หั่น
อันละมื้อนั้น
อืมพ่อใหญ่น้อยมาเอาให้
มื้อนั้นน่ะ พออั่นนั่นล่ะโอมันก็โทรไปบอกหนูว่าอั่น อั่นพ่อใหญ่น่ะหมอบอกว่าห้าสิบห้าสิบว่าซั้นว่าน่ะมันทั้งเว้ามันทั้งไห้เดะมื้อนั้น
อืม ไห้ว่าซั่นมันไห้มันไห้พอเอิ้นหมอเอิ้นเข้าไปออกมาน่ะแม่เขาว่าอีพ่อห้าสิบห้าสิบว่าซั่นก็พากันไห้อยู่ทางนอกเด้บัดนี้พวกอยู่หั่นก็เลยเบิ่งเด้พวกอยู่ในเทิงโรงพยาบาลนะ
อืม
บัดนี้เขาอั่นพอเขาใส่เข็นออกมาจิส่งเนาะ ส่งไป แม่ไปเอิ้นเฒ่าจะเป็นจั่งใดเขาบ่เป็นหยังดอกเฒ่าว่าซั่น
อืม
ว่านะ ไปนำลูกเด้อมื้ออื่นข้อยสิไปหาแม่ว่าจั่งซี้ ก็ไปไปนำอีหลากับอีโอแล้วตื่นเช้ามามียายลีก็พาแม่ไป
เพราะว่าหนูน่ะมาถึงแล้วที่นี่ถามว่าหมอเขาเขาจะให้เขาไปอยู่
อืม
แต่ว่าก็บอกอยู่บอกว่าพ่อใหญ่น่ะนอนแล้ว
อืม
ก็เลยพากันนั่งอยู่หน้าห้องฉุกเฉินมื้อนั้น
อืม
นั่งกันอยู่อยู่กันสามคนโอ้สี่มีสี่คนมีพ่อใหญ่อั่นอีกคนหนึ่งที่เราพาพ่อเรามานะ
อืม
ที่เรามายืมโทรศัพท์พวกหนูน่ะ
อืม
เออเราเราก็พาพ่อเรามานำตอนนั้นน่ะที่เราอยู่
อืม
อยู่ขอนแก่นหรือว่าอยู่ชัยภูมิน่ะ
อยู่ชัยภูมิอยู่ชัยภูมิ
เออคนนั้นน่ะล่ะก็พากันนั่งอยู่หน้าห้องฉุกเฉินมื้อนั้น
อืม อืม
เพราะว่าเออถ้าถ้ามันก็เลยเวลาเยี่ยมแล้วเนาะตั้งห้าหกทุ่มเนาะ
อืม
อืม
เอาช่วงนั้นไปนอนอยู่จะคืนวะลงมา
ช่วงนั้นว่าแม่น อ่าบ่ถึงอาทิตย์มั้ง
เออก็มา
บ่ถึงอาทิตย์ เพราะว่าเขาก็เขาเขารักษาโดยการขยายเส้นยิงเส้นอ่าเส้นลวดเข้าเส้นเลือดเนาะ
อืม
อืมเพราะว่าเราพ่อใหญ่อะเราเป็นโรคหัวใจเส้นเลือดหัวใจตีบชนิดเฉียบพลัน
มาที่นี่ ช่วงนี้มึงมาอยู่บ้านอยู่วันนี้สุก็ได้เอื้อนรถอันนั้นมาอีกกันนี้
อืมอันนั้นช่วงปีใหม่ปีที่แล้ว
อืมอันเอื้อนรถอันนั้นมา
ที่ว่าเราอั่น ที่ว่าอั่นเราหายใจบ่อิ่มน่ะ
เออ
เออ
บ่ได้เฮาอยู่บ้านอีโอได้ไปเฝ้าเราอยู่โรงพยาบาลเนาะ
เออที่เรามาเข้าดาวที่
เออ
แล้วทีนี้ค่อยก็จั่งรู้ก็จั่งรู้ผลว่าพ่อใหญ่บ่แม่นแค่เป็นแค่เส้นเลือดอย่างเดียวบัดนี้
อืม วันนี้ก็ไปนอนอยู่โรงพยาบาล บ้านเฮาคืนหนึ่งออกมา ยามมื้อแลงแล้วก็ พอยามไปนอนโรงพยาบาลนี่เขาเขาสวนดากเราแม่นบ่
อืม
มาที่ไปนอนคืนเดี๋ยวพอมาอยู่บ้าน เราก็มาเลียดออกหลายนี่
อืม
เลียดออกหลายกับไปอีกวันนี้ก็ก็ส่งไปเราก็ได้พานี่
อืม ได้ได้อีกโรคหนึ่ง
อืมได้อีกโรคหนึ่งทั้ง ทั้งหลอดเลือดหัวใจตีบ ทั้งเลือดจางเด้ให้เลือด
เออเลือดจางได้ให้เลือดเนาะ
เออทั้งว่าน้ำท่วมปอดเด้
น้ำท่วมมันเป็นผลข้างเคียงอยู่แล้วแม่เวลาอันนี้
เออทั้งว่าน้ำท่วมปอดอีพ่อใหญ่เนี่ย
อืม
บัดนี้ก็มาว่าเป็นมะเร็งลำไส้
อืม
มื้อวานขี่รถไปกับแม่คันข่อยบ่ตัดสินใจพานี่ข่อย เป็นจั่งใดเนาะเฒ่าว่าซั่นว่า
มันต้องเรารู้เรารู้ระยะแรกน่ะเราผ่ามันดีอยู่แล้วไง
มันระยะแรก
เอาคิดเบิ่งพ่อใหญ่พ่อใหญ่นอนโรงบาลอยู่สองสองอาทิตย์เนาะ
ระยะแรก
ที่พวกหนูเที่ยวไปก็เที่ยวไปกันน่ะ
เออ ที่เราพาน่ะเนาะบ่เห็นเนาะ
ไปแล้วเออมันช่วงโควิดพร้อมตอนนั้นน่ะ
อืม
ที่แบบว่าไปไปแล้วก็บ่ได้เข้าเยี่ยมน่ะ
อืม
ไปนั่งอยู่อย่างเดียวแล้วก็รอซื้อของฝากขึ้นไปก็โทร
แต่ลิตูน
อืม
แม่ก็ไปนั่งห่มนั่นก็ให้ไปนั่งห่มนี่ก็ให้แม่ยายลีกับพ่อใหญ่อุ่นนี่ประกบบ่ให้หนีไปไสเลยเด้ประกบไว้เออย่านย่าน
ย้านเป็น ย้านป้าเป็นโรคซึมเศร้า
เออย่านอันนั้นมาพี่มาพี่กินเขาไว้แล้วก็นอนอยู่พุ่น
เนี่ยแล้วแบบว่า
ประกบเลย
อ่า ให้บางคนที่แบบว่าอ่าพ่อแม่แบบมีอาการแบบนี้เนาะแบบหรือว่าญาติพี่น้องที่มีอาการแบบแบบพ่อใหญ่เนาะอันหายใจบ่อิ่มเนาะแน่นหน้าอกแล้วก็
อืม อืม
มักท้องอืดเนาะตอนนั้นเนาะแม่นบ่แม่นบ่พอ
อืม ตดเหม็นเหม็น
อืมมักท้องอืดมักแบบว่าแบบ
จังอีหยังเน่าอยู่ในไส้แล้วน่ะเหม็นหลาย
เฮ็ดหยังก็เมื่อยง่ายจั่งซี้ก็ให้แบบว่าให้ให้สังเกตให้สังเกตอาการเพราะว่า
กิน
บางเทื่ออาจจะเป็นเส้นเลือดหัวใจตีบก็ได้เพราะว่า โรคนี้น่ะผู้ชายสิเป็นหลาย
อืม
อืมผู้ชายเป็นหลาย
กินข้าวอิ่มเดี๋ยวนี้ ก็เมียโอ้ยเมียเฒ่า
อืม
ข่อยเซาเมียก่อนค่อยไปตัดหญ้าเด้
อืม
เริ่มสิเป็นน่ะ ก็เซาเมียแล้วก็ไปตัด วันนี้ก็ เอ้าเฒ่าเจ้ากินข้าวอิ่มแล้วนี่เจ้าคือเมีย ทั้งหลายเขากินข้าวแล้วเขามีแฮงเจ้าเป็นหยังค่อยเมีย
อืม
บัดใดมัน เราเราเริ่มเราเริ่ม
เราเริ่มเป็นเนาะแม่เราบ่รู้เนาะ
แม่ก็จุกท้องแม่ก็ซื้อแต่อันยาขาวๆน่ะไปเอามาให้กิน
อืม
ตดนี่โอ้ยพ่อแม่ก็จะเป็นเหม็นหลาย เหม็น
กว่าเราสิรู้เนาะเพราะว่าช่วงนั้นที่หนูกลับมาเดือนสิงหา
อืมเหม็น อืม
ที่กลับมาที่อั่นแล้วก็กินหยังก็ว่าแต่จุกกินได้น้อยๆก็จุกอะเนาะเราก็บ่รู้อาการมันเนาะ
อืม อืม บ่ฮู้อาการแล้วนี่ว่าบ่จุกเนี่ย
บ่จุกแล้วเพราะว่าเรารู้โรครู้หยังแล้ว
บ่จุก
ตอนพ่อ
ตดก็บ่เหม็นตัวเนี้ย
ตอนพ่อใหญ่รักษาใหม่ๆนั่นโอ๊ยผอม ทั้งผอมทั้งเหลืองเนาะแม่แฮงสิย่างก็บ่มีนอนอย่างเดียว
บ่แม่นสี่สิบโลนึงเลยอะ
เออ
แล้วสิเหลือสี่สิบโลได้ตอนนั้น
ช่วงนั้นน่ะบ่อยากถ่ายคลิปเลยแบบเห็นพ่อเจ้าของแล้วสงสารหลายแบบ
น่าจะถ่ายคลิปไว้ให้เบิ่งเนาะสู
บ่อยากถ่ายเพราะว่าเห็นแล้วก็ เลาย่างบ่ได้เนาะมีแต่นอนอยู่นำที่นอน
ขี้เหี่ยวก็ได้เปลี่ยนให้
อืม
ดีสาแม่นพ่อใหญ่นายอันอันประยุทธ์เราอัน ซอยเหลือ ซ้ำว่าเราซอยนั่นตัว ได้ซื้อผ้าอ้อมมาให้เปลี่ยนเนาะ ซึ่งเก่งมาให้เปลี่ยนให้ว่าเราดีอีหลี แต่นี่ตูนชาติว่าแต่ตีอันยางบ่ได้
อืม นี่ล่ะค่ะ
พายาง <laughs> พายางยามเช้ายังเป็นตาลีตูนเนาะ
นี่ล่ะให้สังเกตเบิ่งเพราะว่าบางคนแบบว่า พ่อแม่หรือว่าญาติพี่น้องอาจสิมีอาการแบบ เป็นแบบพ่อใหญ่เนาะค่ะก็ให้สังเกตให้ให้เฝ้าระวังเพราะว่าโรคโรคเส้นเลือดอันเส้นเลือดหัวใจตีบชนิดเฉียบพลันนี่ อันตรายหลายแบบอันตรายคักกว่ามะเร็งอีกแบบมันเป็นปุ๊บปั๊บ เป็นแบบ คือเราบ่รู้ก่อนมันก็สิมีอาการเตือนอยู่แต่ว่าเราก็จะบ่รู้ว่ามันเป็นโรคนี้น่ะค่ะ
โอ้ยต่อมันจะบ่ายโมงครึ่งกันนี่แหละ
อืม
ตอนนี้
เดี๋ยวไปลามให้เลย
ตอนนี้พ่อใหญ่ก็อาการ
พอยังคงท่านออก
ก็ดีขึ้นแล้วทีนี้หมอก็นัดสองเดือนสามเดือนเทื่อ
น้ำหนักอืม
แต่น้ำหนักก็หนัก น้ำหนักก็ขึ้นมาแล้วเกือบส่ำเก่าแล้วเนาะ
หกสิบเท่าไรแล้วหกสิบห้าหกสิบหกเลยตีเท่า หกสิบหกแล้ว
ตอนนั้นน่ะลดน้ำหนักลดลงทุกเดือนทุกเดือน ตอนนี้ก็อั่น สามารถขี่มอเตอร์ไซค์มานากับยายได้พายายมานาซุมื้อตอนนี้ นี่ล่ะขับมอไซค์คันนี้มา มอไซค์คันเก่าลูกสาว ค่ะสำหรับคลิปนี้ก็เอาไว้ส่ำนี้เนาะค่ะก็ มาเว้าสู่กันฟังเนาะแบบว่าอ่าสำหรับ อ่าเพื่อนๆคนใดเนาะถ้า ครอบครัวหรือว่าคนในครอบครัวเราอะมีอาการแบบนี้ก็ให้เฝ้าระวังเด้อค่ะ